สวัสดีชาว Warzone Mobile เหมือนจะมีความคึกคักเพิ่มขึ้นหลังการอัปเดตในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ Resurgence นี่ยังเดือดเลย แต่คลิปนี้เราจะมาคุยกันต่อกับซีรีส์อาวุธที่ในภาคนี้มีคนสนใจน้อยไปหน่อยอย่าง LMG มีข้อดีข้อเสียยังไง กระบอกไหนน่าใช้ไปชมกันครับ ถ้าชาว Warzone Mobile ที่ตั้งต้นเข้าสู่สมรภูมิตั้งแต่ภาคที่แล้วก็จะได้เจอกับปืนมากมายจากทั้งภาค 2 และภาค 3 ซึ่งมันก็มี LMG ที่น่าสนใจอยู่หลากหลายน่าใช้งานอยู่หลายกระบอกแต่เมื่อการมาของ Black Ops 6 ปืนในซีรีส์ LMG ของซีซั่น1นี้มีมาให้ 3 กระบอกและดูเหมือนจะไม่ค่อยได้รับความสนใจเท่าไหร่นักอาจด้วยความคล่องตัวที่มันน้อยไปหน่อยแต่แลกมากับจำนวนกระสุนแบบเต็มสูบ ไปเริ่มกันที่กระบอกแรก PU21 PU เนี่ยไม่รู้มาจากภูเลมยอหรือเปล่านะรูปร่างดูใหญ่ใช้ได้เลยกระบอกนี้มีขาซ้ายด้วยแน่นอนว่าต้องมากับความเทอะทะเป็นแน่พื้นฐานเริ่มต้นมีกระสุนพร้อมยิง75นัด จะเห็นว่าการขึ้นเล็งค่อนข้างช้าและศูนย์เล็งก็ค่อนข้างเล็กมากทำให้การเล็งยากอยู่เหมือนกันยิงระยะประชิดนี่จุดอ่อนสุดหันไม่ทันพลาดเป้าง่ายมากอีกเรื่องคือการยิงแต่ละครั้งจะมีทั้งควันทั้งแสงจากปากกระบอกปืนที่อาจจะบังวิสัยทัศน์อยู่ก็เยอะการเล็งแต่ละครั้งจึงต้องมองเป้าหมายให้ดีก่อนเพราะถ้ายิงแล้วลากไปนอกจากจะมองเห็นไม่ชัดแล้วรูปร่างอันอวบใหญ่ของน้องภูมันจะส่งให้การลากเป้าเป็นไปได้อย่างลำบากส่วนใหญ่รวมหมดแม็กไปก็ใสๆเป้าสะอาด เราจะแต่งยังไงให้อุดช่องโหว่ที่โผล่อยู่ในกระบอกนี้ดีจัดไปที่ Scope Volsky Reflex ปากกระบอก Compensator กระบอกปืน Reinforced Barrel ใต้ปืน Vertical Foregrip Fire Mod ใส่ Recoil Spring ใส่ scope แล้วค่อยยังชั่วหน่อยมุมมองตอนยิงเคลียร์ขึ้นเยอะและการควบคุมดูดีขึ้นก็จริงอยู่แต่กระบอกนี้ใช้งานจริงก็ยังไม่ค่อยเหมาะกับการยิงไกลเท่าไหร่ด้วยความที่มี recoil แนวตั้งเยอะอยู่ถ้ากดต่อเนื่องยาวๆเหินฟ้าแน่นอนระยะกลางน่าจะเป็นอะไรที่หวังผลได้มากที่สุดแล้วการใช้ scope ระยะนี้และยิงประคองเป้าน่าจะเอาอยู่ไม่ยากครับ XMG เจ้าของเดียวกันกับ XM4 AR ขึ้นหม้อของซีซั่นใครที่เพิ่งเริ่มเล่น หรือตัวแอดเองตอนจับใหม่ๆ ก็มีงงเหมือนกันทำไม XM4 กระสุนเป็นร้อยเลย ดูเป็นกระบอกที่ยิงเสถียรดีเลย นิ่งและมีความหนักหน่วง รวมถึงการเล็งมองเป้าหมายได้ง่าย แปลกดีทั้งที่ศูนย์เล็งเป็นวงโค้ง ส่วนใหญ่มักจะบังนิดๆทำให้มองยาก แต่กลับไม่มีปัญหาเลยกับกระบอกนี้ กระบอกนี้ดูจะครบเครื่องเลย ทั้ง damage ความแม่นยำ อัตราการยิง ถือเป็นสายจู่โจมได้เลย
Oh, come on.
แต่ติดอยู่นิดเดียวที่ใหญ่มากๆ คือเรื่องอัตราการ reload ที่โคตรช้า ช้าจนต้องคิดนะว่ากูจะไปหลบ reload ไหนก่อนดี มีข้อเดียวนี่แหละครับ ที่โคตรหนักใจ กระบอกนี้เราจะแต่ง Scope View List 3x ปากกระบอก Compensator กระบอกปืน Reinforced Barrel ใต้ปืน Vertical Foregrip พานท้ายที่แนะนำเป็น Buffer Wedge Stock เทพเลย แต่ตอนคลิปนี้ออกฝั่ง mobile ยังไม่สามารถปลดล็อกได้นะครับ จึงแนะนำเป็น Light Stock ทดแทนไปก่อน ด้วยความยิงนิ่งยิงหนักการยิงระยะกลางไกลสามารถหวังผลได้ดี recoil แนวตั้งไม่สูงเกินควบคุม แทบจะเรียกว่าเป็น XM4 ที่มีกระสุน100 นัดเลย ยิงสนับสนุนยิงคุ้มกันเพื่อนเข้าบุกสบายๆ อย่าลืมหาที่หลบ reload กระสุนด้วยนะ มาถึงกระบอกสุดท้ายกับ GPMG 7ทรงใกล้เคียงกับพี่ภูของเราเลย มีขาซ้ายเหมือนกันด้วย ไม่ใช่แค่นั้น มี iron sight เล็กเหมือน PU21 อีกต่างหาก แต่มองง่ายกว่าด้วยมีศูนย์หลังวงโค้ง ช่วย scope เป้าหมายได้ดีขึ้น แม้จะมีความเทอะทะไม่ต่าง แต่ที่เหนือกว่าคืออัตราการยิงที่รัวมาก มาพร้อมกระสุน 50 นัด ยิงสไตล์เดียวกับ AR สายรัวอย่าง AMS 85 เลย แต่ยิ่งรัวได้เร็วเท่าไหร่ ก็ต้องมาพร้อมการเล็งแม่นที่ใหญ่ยิ่งด้วย หลายๆกระบอกที่ยิงรัวๆ ไม่ทันรู้ตัวก็หมดแม็ก โอกาสแก้ตัวแทบจะเหี้ยน ก็พี่เปลี่ยนกระสุนกันที นานเหลือเกิน เอาล่ะไปแต่งกระบอกนี้ลงสนามกัน ใส่ scope Volsky Reflex มองโปร่งๆ ปากกระบอก Compensator ลดแรงดีด กระบอกปืน Reinforced Barrel เพิ่มระยะ damage ใต้ปืน Vertical Foregrip ลดการส่าย และเสริมแมกกาซีน Extend Mag 2 กระสุน100 นัด เด่นจริงๆกับเรื่องความรัว ถ้าดวลกันในระยะได้ลุ้นแน่นอน สิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือแม้จะรัวแต่ damage ไม่ได้เยอะ ระวังการสวนกลับด้วยปืนที่แรงกว่า และเช่นกันแม้จะแต่งกระบอกนี้เพื่อลดแรงดีดแล้ว แต่ถ้ากดต่อเนื่องยาวๆ กระสุนพุ่งเสียดฟ้าแน่ ยิงประคองเน้นคุมดีๆ เอาชัวร์ไว้ก่อนดีกว่าครับ จะเห็นว่า LMG ทั้ง 3 ของซีซั่นนี้มีข้อดีข้อเสียเหลื่อมล้ำกันไปมาอยู่ ดูทรงแล้วเหมาะจะใช้เป็นอาวุธสนับสนุนการบุกมากกว่าจะใช้ลุยตรงๆ ด้วยการเคลื่อนที่ไม่ได้คล่องตัวนัก บวกกับความแม่นยำที่ค่อนข้างสูง เล็งพลาดนิดเดียวก็แค่เฉี่ยวยกแม็ก ฉะนั้นให้เพื่อนเข้าตีแล้วเรายิงเสริมเข้าไปน่าจะเหมาะที่สุดจะได้มีเวลา reload ด้วยไงคนเรามาต้องวางแผนดิ แล้ว 3 กระบอกนี้ใครดีที่สุด ถ้าเอาส่วนตัวและความรู้สึกในการใช้งานจริงๆแล้ว แอดเลือก XMG นะครับ มันรู้สึกได้เลย ยิงง่าย ยิงนิ่ง เสถียรกว่ากระบอกอื่น ทั้งตอนเล็งและลากเป้าก็เอาได้หมด ข้อเสียเดียวจริงๆ คือเรื่องอัตรา reload ที่ช้าสุดในบรรดา 3 กระบอก นอกนั้นถือว่าเยี่ยม และกระบอกนี้ยังเป็น LMG Meta ของซีซั่นอีกด้วย แต่ถ้าจะเอาตาม stat แล้วกระบอกที่อยู่ในมาตรฐานที่ดีที่สุดจากทั้ง 3 คือ PU21 ครับ ความรัวแม้จะน้อยกว่า GPMG 7 แต่ damage และความคล่องตัวสูงกว่า XMG ทั้งเรื่องความแม่นยำและคล่องตัว และเป็นกระบอกที่ reload ไวที่สุดอีกด้วย ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลทั้งหมดที่ทำไม PU21 จึงเป็นปืนที่ดีมาตรฐานสูงกว่ากระบอกอื่น ฟันธง จะฟันทำไมล่ะ ใครชอบใช้กระบอกไหนก็จัดไป ยังไงมันก็มีแค่ 3 กระบอกอะนะ LMG ซีซั่นนี้ไม่ได้ใช้ง่ายเท่าไหร่นัก น่าจะต้องมองตามสถานการณ์และโอกาสในการหยิบใช้ เกมเมอร์ทุกท่านชอบกระบอกไหน หรือไม่ชอบเพราะอะไร คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ก่อนจากกันไป ฝากกดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง กดทุกสิ่งที่กดได้ ฝากคอมเมนต์ด้วย ขอบคุณครับ